สวัสดีสี่โพธิ์ดำเวอร์ชั่นทาซานเนาะ
ใช่ครับเข้าป่า
ค่ะ
แต่ว่าเป็นวันแรกที่ตั้ม
ออกจากโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ทาซานเลยป่ะคะ
ก็ปกตินะ ได้อยู่ครับ ไม่
แต่ทุกคนเป็นห่วงว่า
อาการยังไม่หายยังไม่
ใช่ใช่
มันไม่หายดีฮะแล้วก็เป็นห่วงคือเมื่อกี้เล่นละครก็มีฉากที่ต้องแบบโหนเถาวัลย์อะไรเงี้ย
อืม กระโดด
อ่าค่ะ
เราก็รู้สึกว่าคือเราก็ไม่มีสมาธิเหมือนกันอะคือ
เออใช่เรา
นั่ง
เป็นห่วง
ก็กังวลเป็น
ลุ้นอ่ะ
น้องอะ
ห่วงจริงๆ
ยืนลุ้นเลยอ่ะ
เป็นห่วงน้องว่าจะได้ไหม
เราก็
แต่อย่าพูดไปเดี๋ยวน้องมันจะกังวล
เออ ไม่ไม่ต้องกังวลไม่ไง
อืม
สบายสบายชิว
คือโอเค
แต่ทุกคนรักไงทุกคนมาให้กำลังใจ
อย่าสิ
ใช
ให้กำลัง่ใจขอบคุณมากครับขอบคุณที่ทางบ้านด้วยที่ให้กำลังใจมา
ค่ะ
อื
ครับ
ม
ค่ะแต่ว่าสุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างคะกี่เปอร์เซ็นต์ละ
โอ้โห ไม่ร้อยอะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เต็มที่
แต่ก็เต็มที่ครับเต็มที่
อืมค่ะแต่พูดถึงสี่โพธิ์ดำเป็นไงบ้างคะแบบความเข้มงวดเข้มข้น
ครับ
อืม
อ่าก็สนุกเรื่อยๆ
สนุกเรื่อยๆครับผมก็รับรองความสนุกนะครับแล้วก็จะบอกว่าแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันทุกทุกครั้งที่ได้ทำงานแล้วก็มาพยายามสร้างสรรค์นะครับสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังการฟังเพลงหรือว่าเรื่องของละครหรือว่าสคริปต์ต่างๆให้ให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆวีคนะครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะเพิ่มเวลาด้วยนี่เนาะ
ใช่ครับเพิ่มเวลาครับแล้วก็ย้ายเวลาด้วยเป็นสี่ทุ่มครึ่งครับ
ใช่
ค่ะ
ก็สามารถดูได้ยาวๆเลยเพิ่มเวลามาให้ได้ดูกันแบบเต็มอิ่มมากขึ้น
ครับ
ด้วย
แต่พี่แก้มเป็นผู้หญิงคนเดียวสู้ได้
ค่ะได้ค่ะใช่ไหมอุ้ยโทษค่ะ
สบายมาก
นกจิก
วันนี้มีนก
โรคจิต
นกจิกมีนก
เพียงเราไม่รังแกเขา
ใช่เขาก็จะ
วันนี้ตั้มเบาหน่อยไงปกติตั้มนี่แบบว่าตลอดไง
อ๋อ แต่วันนี้มาเป็นกำลังใจให้ตั้มเลยนะคะ
ใช
โอ้ยขอบคุณมากครั่บ ขอบคุณครับ
ฝากติดตามเทปนี้หน่อยมีพี่ตั๊กแตนมาเป็นแขกรับเชิญ
ใช่
ค่ะ
เทปนี้ก็สนุกแน่นอน ก็จะเป็นแบบว่าแนวลูกทุ่งบ้าง
อืม
แนวลูกทุ่งบ้างก็ได้ลองลูกทุ่ง ก็จะมีแบบว่าลูกทุ่งช้าๆโจ๊ะๆก็มีนะครับผมส่วนละครนี่ก็แน่นอนความแปลกใหม่เราคงไม่เคยเห็นพี่ตั๊กแตนชลดาเล่นละครหรอก
อืม
อ่า
อืม
ใช่ค่ะยังไงฝากด้วยละกันค่ะ
อ่าที่สำคัญก็จะมีคู่ดูโอครับคู่แรกของเมืองไทยกับพี่เบิร์ดกับพี่
อ่า
อืม
ฮาร์ทด้วยนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวจะรอดูเทปนี้นะคะทาซาน
ครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณคั
บ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลัวไม่มีเรื่องสัมภาษณ์
ครับ
เมื่อวานพี่กันไปเตะบอลมา
ไม่มีเรื่องสัมภาษณ์พี่แจ็คก็หาเรื่องสัมภาษณ์ผมจนได้ครับ
ค่ะดี
ครับพี่แจ็คเป็นคนเก่ง เป็นนักข่าวที่ต้องบอกว่า อ่า
ไปไกล
มีมีการ create คำถามได้ทุกวันนะ
พี่กัน
โดยเฉพาะตัวผม
คือเอาเรื่องเรียนก่อนนะคะทราบว่าเพิ่งเพิ่งไปทำเรื่องจบ
ไม่ใช่ทำเรื่องจบครับคือทำเรื่องจบไปนานแล้วแต่ว่าไปทำเรื่องลา
เห็นไปมหาวิทยาลัย
ใช่ครับมันจะมีวันวันที่ต้องซ้อมรับปริญญาคือสามวันคือวันที่สี่วันที่สิบแล้วก็วันที่สิบเจ็ดซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถไปวันที่สี่ได้วันหนึ่งก็
โอ้ ค่ะอืม
ไปทำเรื่องลาแต่ว่าพี่บอกว่าไม่เป็นไรก็ก็
ค่ะ อืม
แต่วันอื่นมาได้
ค่ะ
นะครับผม
นั่นก็คือจะถามว่าเตรียมตัวที่จะรับปริญญาไงมาคะเพราะมันต้องตัดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
เตรียมตัวมากครับ นะครับก็เรื่องชุดนี้ก็เตรียมคือไปตัดชุดคุยแล้วนะครับก็น่าจะได้ชุดประมาณวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะครับผมแล้วก็คงจะไปถ่ายรูปเล่นๆกับรุ่นน้องก่อนที่มหาลัยแถวๆนี้นะฮะแล้วก็อาจจะไป
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
ที่โรงเรียนเก่าสุกุหลาบไปหาอาจารย์แล้วก็ไปถ่ายรูปกับ
อ่า อืม ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าอันนี้อันดูชิวๆแต่ถึงวันมันจะน้ำตาไหลไหม
ครับ
อะไรยังไง
ตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็มันคือสิ่งที่เราก็รอคอยมานะครับหกปีนะ <laughs> หกปีนานกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับที่ที่เราได้ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะภูมิใจมากๆในวันนั้นแล้วก็ เราเองก็คงจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราได้เรียนมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เราจบนะครับก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ขอบคุณ
อืม ค่ะ อืม
พี่ๆน้องๆนะครับผมชาวเกษตรทุกคนที่
ค่ะ
น่ารักแล้วก็ช่วยเหลือกันนภัทรมาตลอด
อืมค่ะคือจบแน่นอนกำหนดรับนี่วันไหนบ้างคะ
นะครับผม แน่นอนครับ กำหนดรับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับผมที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะอืม ค่ะส่วนวันแบบซ้อมวันอะไรอย่างนี้
ครับวันซ้อมวันที่มีวันที่สี่ซึ่งผมไปไม่ได้วันหนึ่งเพราะว่ามีงานแล้วก็
ค่ะ
วันที่สิบแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะครับไปได้
ค่ะ ค่ะซึ่งก็มันพี่กันญาติเยอะอะค่ะแฟนคลับด้วยอะไร
กำลังคิดอยู่ครับตอนนี้ยังยังยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีว่าจะให้
อืม
เฉลี่ยไปวันไหนบ้างครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปวันจริงหมดเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ
เพื่อนฝูงล่ะคะเพื่อนเดี๋ยวมาพี่กันเอ้ยพี่ฤทธิ์พี่โน่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็ถ้าเกิดว่างก็เชิญอยู่แล้วครับผมแต่ว่ากลัวจะไม่ว่างเท่านั้นเอง
อืม ค่ะอืม
นะครับถ้าเกิดว่าฤทธิ์ถ้าเกิดพี่โน่หรือว่าใครก็ตามที่ เคยทำงานด้วยกันกับกันก็เรียนเชิญนะครับผมวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้ก็รับปริญญาวันจริงนะครับ
อืม ค่ะพี่นักข่าวทุกคนเลยเนาะ
ครับเชิญพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยพี่แจ็คด้วยนะครับไปร่วมงานพี่แจ็คไม่ต้องบอกก็ไปอยู่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะพี่กันไม่ต้องไปทำข่าวนะคะค่ะก็ดีใจด้วยกับวัดที่บัณฑิตนะคะ
ครับเกรงว่าพี่แจ็คจะไปตั้งแต่วันซ้อมทั้งสามวัน
พี่กัน ค่ะ
เดี๋ยววันวันชุดคุยมาเสร็จปุ๊บนี่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยชุดคุยมาแล้วมาสัมภาษณ์กัน
พี่กัน นี่คือรำคาญปะคะเนี่ย
ไม่รำคาญรักมากนี่เป็นสื่อที่แบบ ติดตัวเอ้ยติดตามผมตลอดตั้งแต่ออกจากบ้านเดอะสตาร์มาครับ
ค่ะอ่ะ
เหมือนเงาผม
พี่กันค่ะก็ยินดีด้วยเนาะแต่ว่าล่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
ล่าสุดเมื่อวานไปไปเตะฟุตบอลมาเห็นลงรูปประคงประคบคืออะไรคะ
อ๋อเป็นธรรมดาครับของนักกีฬานะคนที่เป็นวีรบุรุษส่วนใหญ่ต้องแลกด้วยการเจ็บปวดมานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็
นี่คือดูยิ่งใหญ่มากจริง
เป็นดาวซันโวนะครับผมก็ <laughs> คัดตัวเมื่อวานคัดตัวที่บอลลีกสวนกุหลาบ
เอ้ย คือได้ยินคำว่าคัดตัวทุกคนตกใจนึกว่าพี่กันจะไปเตะแบบทีมอะไร
คือไม่จะเป็นการแข่งของลีกที่สวนกุหลาบแล้วก็
ค่ะอืม
จะแข่งทุกวันเสาร์นะครับก็จะมีแข่งเป็นรุ่นรุ่นของผมเนี่ยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม
นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปไปคัดในรุ่นเดียวกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดด้วยกันแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
มากัน สามสิบถึงสี่สิบ คน
อ๋อที่เห็นที่เห็นภาพมันคือเพื่อนร่วมรุ่น
นะครับซึ่ง เพื่อนร่วมรุ่นนะครับก็
ค่ะอืม
สนุกครับไปไปเตะด้วยกันแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นศูนย์หน้านะครับยิงไปห้าประตู
อ่า โคตรโมอ่ะ
จริงๆไม่ปกติผมเล่นสนามเล็กสนามเจ็ดคนแต่ว่าเมื่อวานนี้มันคือบอลสนามสนามใหญ่สิบเอ็ดคน
โมมาก ค่ะ เออ
เหมือนกับที่คนที่พี่เชียร์อยู่อ่ะ
พี่ตังสารัต
อ่ะ นั่นแหละขวัญใจพี่ฮะนั่นแหละครับผมก็ แล้วแหละผมก็เมื่อวานนี้ก็เป็นเป็นครั้งที่สองที่ไปเตะสนามใหญ่
ค่ะ
ก็ฟิตนะฮะคือกำลังกำลังเราเนี่ยกำลังเนี่ยพอเลยคือเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมฟิตจังวะ
อืม อืม
เลิกร้องเพลงเถอะเป็นนักบอลดีกว่า
เออเออ
คือวิ่งทั้งเกมครับแล้วก็อาศัยความเร็ว
แต่ คือไม่ได้เตะแบบมานานเตะทุกวัน
ถึงแม้ว่าขาจะสั้นนิดนึงแต่ว่าเราก็จะใช้ความเร็วแล้วก็ยิงคม
เอาเหรอ
ยิงคมมาก
ไม่มีเก็บภาพบันทึกอะไรไว้เลย
ไม่มีครับ
ได้แต่โม้อย่างนี้
มีแต่ภาพนิ่งไงถามเพื่อนได้ถามเพื่อนได้
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าก็
สรุป เจ็บ
เจ็บมันมีจังหวะที่ผมกระโดดขึ้นไปคือเพื่อนเปิดขึ้นมาแล้วผมจะกระโดด
อ๋อ
กระโดดเกี่ยวบอลลงแล้วยิงประตูใช่ป่ะครับ
อ่า
แล้วเราตอนจังหวะลงเนี่ยเข่าซ้ายมันบิด มันบิดเลยอะ
อ๋อเข่าเลยพลิก
ใช่ผมก็แบบเดินไม่ได้นะตอนที่ลงมาปุ๊บเนี่ยมันค่อยๆยิงขาเดียวออกข้างสนามไป
เอาเหรอ
แล้วก็ เอาประคบน้ำเย็นประคบแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินเอ้ยดีขึ้น
อ๋อ เออ
จ็อกกิ้งได้
แล้วก็ไปเตะต่อ
เฮ้ยเตะต่อ ไอ้จังหวะไอ้จังหวะเตะต่อเนี่ยผมว่ามันเจ็บตรงนี้แหละ
แล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้าน
กลับบ้านก็หนักเลยครับผม
ค่ะแล้วเป็น
ถึงถึงตอนนี้ก็ยังหนักอยู่
มันหนึ่งต้องระวังตัวไงค่ะเพราะพี่กันจะเป็นจะเพศแล้วด้วยจะรับผู้ใหญ่
ครับ จริงๆแล้วผมจะบอกว่าเรามันไม่ได้เกี่ยวกับที่การ เออมันมันเกี่ยวแหละครับเรื่องของการวอร์ม <laughs> ซึ่งผมวอร์มหนักมากนะวอร์มดีแล้วแต่ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด
เนาะอืม
ก็ฝากทุกคนระวังแล้วกันในการที่จะออกกำลังกายทุกอย่าง
แฟนคลับเป็นห่วงฝากมา
ขอบคุณมากครับก็จะเตะต่อไป เนี่ยวันนี้มีสามทุ่มเตะต่อแต่ว่าคงพักก่อน
เดี๋ยวทำมาหากินไม่ได้
<laughs> ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็รอบหน้าแฟนคลับจะไปเจอพี่กันที่ไหนบ้างคะ
อ่ารอบหน้านะฮะเดี๋ยวไปเชียงใหม่
อ๋อที่เดียวเลยอืม
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะที่เชียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมี
ค่ะ
อาทิตย์หน้าก็จะมีซ้อมสี่โพธิ์ดำนะครับผม
อ๋อค่ะอืม
ก็ฝากติดตามผลงานแล้วกันครับ
ค่ะหายป่วยไว้นะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออ จะได้กินก่อน
ส่วนกลางไม่มีอะไรกองกลาง
เอาเลย